โยมาอยู่กันในเกม FIFA Online 4 กันอีกแล้ว นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมา รีวิวนักเตะหน่อยละกันนะครับ ก็จะมารีวิวเป็นนักเตะไม่ใช่ไม่เรียกรีวิวดีกว่าเรียกพาไปเล่นดีกว่า นะครับผมนักเตะที่มีชื่อว่าเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียตัวที่ผมจับอยู่นะตอนนี้เลยครับผมเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียใน Full Arsenal นะครับ ปี 22 NG นะครับหรือว่า 22 New Generation นะครับผม โอเคนี่นะครับเป็นนักเตะบวก8นะครับเดี๋ยวไปดูหน้าตาก่อนละกันครับผมก่อนไปเข้า ดู stat อะไรต่างๆนะครับนี่นะ Full อาร์เซนอลครับผมเอามันยืนคู่อองลีเลย เนี่ยผมหน้าตาประมาณนี้เลย นี่ครับผมโอ้โหค่อนข้างเท่อยู่นะครับเดี๋ยวไปดู stat อะไรกันก่อนครับผมก่อนไปเริ่ม เล่นหนึ่งตาครับผมนี่นะ ราคาก็อยู่ที่100,000 ล้านเลยนะครับผมค่าตัวแบบแพงมาก stat ก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายครับผมแต่ว่าราคาค่อนข้างแพงนะครับผม โอเคนี่ครับผม stat ก็ 22 Generation นะครับทีมชาติอังกฤษครับผม FP 19 ส่วนสูง 180 ถือว่าค่อนข้างไม่เตี้ยนะครับค่อนข้าง ปกติอะนะครับผมน้ำหนัก 73 กิโลกรัมรูปร่างผอมนะครับถนัด ซ้าย 3 ขวา 5 นะครับเป็นนักเตะถนัดขวาซ้ายเล่นยากมากบอกตรงๆซ้ายยิงไม่ค่อยดีเลยอะ ยิงไม่ดีเลยมากกว่า โอเคครับผมก็นิสัยที่มีอยู่ก็เป็น มีแค่ shooting chip shot ก็คือยิงแบบลูกชิปอย่างเดียวผมที่เหลือไม่ดีไม่มีเลยไม่ใช่ไม่ดีไม่มีครับผม ก็คือนักเตะก็คือทักษะ 5 ดาวนะครับผมในระดับบวก8นะ บวก8 5 ดาวครับผม โอเคนี่ครับผมเดี๋ยวมาดู stat ตรงนี้นะครับผม stat ก็เด่นไปด้าน ความเร็ว speed ต้นนะครับ130 103 11อันนี้เป็น stat ตอน full team นะครับ full team อาร์เซนอลนะครับผม ก็ความเร็ว130 speed ต้น131ครับผม พลังการยิงจบสกอร์124ครับผมเดี๋ยวจะดูแบบ120ขึ้นไปนะส่งสั้น128ครับผมแต่ส่งสั้นกากส่งแบบไม่ค่อยดีอะ ยืนตำแหน่ง123ครับผมผมไปเล่นมาส่งไม่ค่อยดีครับผม โอเคเลี้ยงบอลควบคุมบอลคล่องตัว นี่นะครับผมคล่องตัวนี่134นะโอ้โห ถือว่าพริ้วครับผมปฏิกิริยา123ครับผมแล้วก็ ความอืด120กระโดด121ครับผมเอามาโหม่งบอลได้ตัวนี้ นี่ครับผมเดี๋ยวมาดู stat หน้าเป้าครับผมนี่นะ แข็งแกร่ง114นะครับคือโหม่งบอล118แล้วก็กระโดด123คือเอามาโหม่งบอลได้พูดตรงๆเพราะว่านักเตะตัวนี้มันโหม่งดีอยู่แล้วครับผมไอ้ที่ NKT นี่ครับผม ราคาค่าตัวนี่แพงครับผม104ไม่ใช่104 104,000 ล้านนะครับผมก็ซื้อมาราคานี้เลย ซื้อมาลองเล่นครับผมเป็นตัวที่แบบว่าหายากแล้วนะ ไม่ได้เปิดกันง่ายๆครับผมปีนี้แต่มันถ้าถามเทียบกับ stat ก็ค่อนข้างแพงครับผมแต่ว่า ถ้าตามความชอบไม่มีแพงครับผมบอกเลยราคานี้ผมชอบด้วยไง NKT ผมก็เลยซื้อมาเล่น ผมก็เลยจัดเป็นแผนคู่กับอองลีเลยครับผมแผนนี้เลย โอเค เดี๋ยวพาไปลองเล่นสักดูสักหนึ่งตาครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับ Eddie NKETIAH 22 NG ครับผมบวก8นะครับ นักเตะที่แบบว่า New อองลีอีกหนึ่งคน <laughs> เบอร์ 14 นะปัจจุบัน โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในเกมสักหนึ่งตา ว่ามันจะยิงได้ยิงโหดหรือว่าเป็นไงบ้าง ก็ไปเจอกันในเกมครับผม โอเค เดี๋ยวก่อนไปเริ่มเดี๋ยวมาบอกข้อเสียก่อนแล้วกันนะครับ ข้อเสียก็คือ เรื่องพลังการยิงนะครับผมไม่ใช่พลังการยิงพลังการยิง 124 หมายถึงเรื่องการยิงไกลแล้วก็ยิงปั่นนะครับ ยิงโค้งอ่ะ มันยิงยากนะครับ เมื่อเทียบกับพวกอองลีพวกอะไรพวกนี้นะครับ ที่แบบว่ามันยิงไกลแล้วก็ยิงโค้งดีนะครับ เพราะว่านักเตะพวกนี้ผมจะชอบนักเตะที่มันยิงไกลแล้วก็ยิงโค้งดีครับ เพราะว่าผมชอบปั่นนอกกรอบอะไรเงี้ย แต่ Eddie NKETIAH มันไม่มีส่วนนั้นนะครับ ก็เลยเป็นข้อเสียสำหรับผม แต่ว่าจบสกอร์ในกรอบเขตโทษนี่ค่อนข้างเป็นทีเด็ดนะครับผมก็คือเทียบกับอองลีแล้ว NKETIAH จบสกอร์คมกว่าในกรอบเขตโทษนะครับผม แต่นอกกรอบนี่คือเทียบอองลีไม่ติดเลย ดีกว่าอองลีแค่อย่างเดียวแหละผมว่าเอ้ยเรื่องลูกโหม่งด้วย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเกมสักหนึ่งตาว่ามันจะเป็นยังไงครับผม จัดไป มาครับผม เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตัวนี้ครับผมฟูลบาเยิร์นทำทรงฟูลบาเยิร์นนะครับ rank มันอยู่ Challenger 2นะครับผมก็อยู่ Challenger 2เช่นกัน เพิ่งตกมาวันนี้ตอนแรก Challenger 1อยู่ อย่างเซ็งตก rank ครับผมไม่ขึ้นไปซูเปอร์สักที โอเค มาเริ่มเลยครับผม Eddie NKETIAH ของแท้นะครับผมบอกตรง อย่าไปกลัว พวกนี้อย่าไปให้ค่าครับผม เราก็ใส่สุด โอ้โหฟาวละ อะไรวะ
โจชัว คิมมิช
กระแทกนิดกระแทกหน่อยครับผมฟาวง่ายเกิน
ซาดิโอ มาเน่
มา ตัวนี้สายเปิดโมงหรือเปล่าไม่รู้ครับผมแต่มาถึงเปิดโมงไปก่อน
ลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ ดูครับ
คิมิชอย่าทะลึ่งมาซัดไกล
บอลนะครับ อันตรายไปได้ครับ
โอเค NKETIAH โห NKETIAH โหม่งดีนะครับ แต่ว่าปีนี้ไม่รู้เป็นไง ผมเคยเล่นอีกปีนึงอะไอปีแบบ
โจชัว คิมมิช
PSPL อะโคตรสุดเลยปีนั้นโหม่งอย่างดีอะโอเค
ผู้สามตู
จะมาเรียกจุดโทษนะครับผมกรรมการบอกไม่ต้องไม่ต้องลุกขึ้นมา โอ้ดูดิ อะไรวะโอ้
มือเขายิงเหลื่อมจากกองหลัง
เกือบโดนครับผมนายประตูผมขว้างบอลเหี้ยมาก
น่าเสียดายครับแต่การหลุดบอลหน้าไป
ขว้างบอลโคตรจระเข้อะบอกตรง ไป เนี่ยผม NKETIAH ครับผมความเร็วมี
เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้
ความเร็ว131อะ ความเร็ว speed ต้นอะโอ้โห มีอะไรต้องกลัวครับผมไป NKETIAH โอ้โห เกือบ
พยายามที่
จ่ายไม่ทะลุครับผม
ผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลัง
โอ้โห โคตรทะลุถุงยางมาเกิดแต่ละตัว
สามารถที่
มา
บอลไปได้
อย่าไปกลัวครับผมฟูบาเย่นตัวนี้ไม่ได้มีของอะไร
เลวันดอฟสกี้
เราอย่าไปให้ค่ามันเยอะ มาดูดิทำโชว์เสี่ยวครับผม ไม่มีอะไรหรอก ดูดิครับ มันไม่มีอะไรหรอก NKETIAH ไงดิ
จังหวะนี้เขาเข้าไปสกัด
เปิดไปสมิธโล เอ้ยไม่ใช่สมิธโลโอเดกาก่อน
จริงๆครับ
ไปครับผมฝาก เขาเรียกว่าฝากผีฝากไข้ ฝากผีฝากโอ้โหเท้าซ้าย
จังหวะนี้ครับได้ลุ้นเลยครับ
เท้าซ้ายเบาเกิน เท้าซ้ายยิงยากมากครับผมเอ็นเคเทียเนี่ย
ไปได้ดีครับ
เท้าขวาเนี่ยโอ้โหมารับประทานแน่นอน เท้าซ้ายมันยิงไม่ค่อยได้อะ ตัวนี้จะทำตามครับผม ฝีมือมันคนละขั้นน้อง ไปโอ้ได้การ
ไม่ผ่าน
ปีศาจเอ้ยโอเคเอ้า เริ่มมั่วครับผม มาโอ้โหดูดิมั่วไม่มั่วคิดดู
และจังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โห
กระแทกไปกระแทกมาบอลมาเข้าทางครับผมไอ้ตัวนี้
ลูกนี้ เขาสกัดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลัง
บอกแล้วอย่าไปให้ค่ามันเยอะครับผม
นะครับได้เป็น
สวยนะประตูปัดให้มันยิง
ทำได้ดีครับเซฟไปได้
เอาดิ โอ้โหตัดบอลได้แต่บอลก็เข้าทางมันอยู่นั่น
โอ้เล่นรับตรงต่อ
ร่ำไป
และก็เป็นโอกาสโล่งๆของเขาเลยครับ
โอ้โหเกือบดูดิ ดวงมันมีครับผมแต่ดวงผมเหนือกว่านิดนึง แค่ในเรื่องเมื่อกี้นะ ตัวแบบนี้ครับผมอย่าให้ค่ามันเยอะ มาดูดิมันทำอะไรไม่ได้หรอก นอกจากโชว์เสี่ยวไปวันๆได้เลยมึง
เลยครับเป็นประตู
คือหมุนไปหมุนมายิงเข้าง่ายเกิน <laughs> ไม่คิดว่ามันจะยิงด้วยซ้ำครับผม มา ไอ้เสี่ยวนี่มันต้องโดนครับผม ไม่รู้มันคนจีนหรือเปล่าแต่ว่ามันเสี่ยวแน่นอน มาครับเป็นเคเทียโชว์ซัดไกลโอ้โห
เยี่ยมมากครับ
เกือบละเกือบละบอกตรง ล้ำหรือเปล่าวะเนี่ย
ครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
ไม่ล้ำนะ สมิธโลครับผมไปครับ โอ้โหจะส่งเอ็นเคเทีย
อยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่าย
โคตรเลียเลยครับ
ตรงนี้ก่อนครับ
ไปครับพี่ เอ็นเคเทียกูจะทำประตูได้หรือเปล่าในชาตินี้ ไม่ยิงประตูมาหลาย week แล้วนะ
ประสานงานกันได้ลงตัวครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับ
สวยครับพี่ สวยครับพี่ดีแน่นอนมา
ยอดเยี่ยมเลยครับ
เอเดียนเคเทียครับผมความคมนี่ไม่ต้องพูด ต้องเท้าขวานะครับย้ำ โอ้โห ต้องเท้าขวาเท่านั้นครับผมเอ็นเคเทียเท้าซ้ายก็พอยิงได้นะครับผมแต่ว่า อย่ายิงดีกว่า โอเคนี่ครับผมแต่ทีเดียวหลุดนะครับ first touch
บาสเตียนชไวน์สไตเกอร์
โอ้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียเอาเกิน นี่เล่นปั้นเอ็นเคเทียด้วยไง มา ปั้นเป็นดินน้ำมันเลยอะ โหตัวนี้แบบโชว์เสี่ยวจัด โอเคไม่รู้เสี่ยวไหนครับผม ล้ำละมั้ง
ว่า
สวย
ได้เยี่ยมครับ
โอ้
จังหวะนี้ล้ำ
กรรมการเป่าช้าครับผมไม่ใช่อะไร เดี๋ยวมันไม่เป่าขึ้นมาอีกพอเราโดนยิง ผมเคยโดนแล้วโอ้โหกรรมการเนี่ยล้ำแบบเห็นได้ชัดอะ แต่พอผมโดนยิงมันไม่เป่าครับผม โอ้โหโคตรเสี่ยวผมพูดตรงๆไป เอ็นเคเทียอยู่ไหนวะ นู่น โอ้พยายามปั้นมันเกินไปหรือเปล่า โอเคแต่มันก็ต้องปั้นนะครับ โอ้เอ็นเคเทียผมล้มละ โอ้จาน จานโอ้โหไม่ถึงอีก ดูดินักเตะผมแต่ละตัวทำไมวะ ทันปะเนี่ย
เทอร์รี่อองรี
ทันอยู่ หาเอ็นเคเทียก่อนครับผมขั้นแรกนี่ไงโอ้โห
นี้เชื่อมเกมกันได้ดี
ไม่ถึงวะ ไอตัวนี้โชว์เสี่ยวละพูดตรง โอ้จบละ
ตอนนี้เกมต้องหยุด
กองหลังผมรั่วเกิน
และเขาก็ยิง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอยู่ครับผม
น่าเชื่อครับลูกนี้บอลชนเสาครับ
โอ้โห คนยังมีดวง
ให้กับเพื่อนได้สวยครับ
ได้เลยมึง ไม่คมเองนะ ให้โอกาสแล้วไม่คมครับผม จัดไปครับเอ็ดดี้โหเอ็ดดี้ เอ็ดดี้โดนเบียดง่ายเกินนะ มา ผมให้โอกาสแล้วมันไม่คมนะครับไอตัวนี้มันก็ต้องโดนสั่งสอนผมบอกเลย โอ้โหดูดิทำไมนักเตะมันแข็งแปลกๆวะ
ตอกส้น
งงมาก อย่าน้องนะเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรนะ โอ้นักเตะกู รั่วอะไรเนี่ย ไปครับพี่ ทันปะวะทันอยู่ ระดับเอ็ดดี้ระดับเอ็ดดี้ระดับเอ็ดดี้ครับผมดูดิหลอกมั่วไปหมดโดนเสียบด้วย
มาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
โอ้ถ้าเป็นในกรอบเขตโทษเมื่อกี้สวยเลยนะ มา ระดับเอ็ดดี้ครับผมดีแน่นอน เอ็ดดี้อยู่ไหน เอ็ดดี้อยู่นี่เอ็ดดี้โอ้โห
และลูกนี้ยิงเลยครับ
ใครแม่งมาบล็อกอีกวะ
มาดูไนเออร์เป็น
คนกำลังจะเกิดครับผม
สามประตูนะครับลูกนี้
โหพวกเหี้ยนี่
สบายๆสำหรับเขาอยู่แล้ว
มารผจญมารผจญโอ้โหเอ็ดดี้อย่างคม
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
นี่ไง โอ้คนจะเกิดครับผมอย่ามาคุมกำเนิดเถอะ โอ้โหนี่ครับผมซัดนอกกรอบนะ
นี้แล้วนะครับ
ก็คือแบบว่าเกือบในกรอบอะประมาณหัวกะโหลกนิดๆครับผม ซัดไป2 เม็ดละคนเดียว พี่แกนี่คือสุดจริงครับผม บอกแล้วตัวนี้ไม่คมครับผมผมให้โอกาสแล้วมันไม่คม มันก็ต้องโดนแบบละงม บอลเข้าทาง ไปครับเอ็ดดี้
เปิดลูกนี้มาได้สวยเลยครับ
โอ้โห กองหลังมึงก็นะ ไป กองหลังมันคือแบบมารผจญอ่ะพูดตรงๆไหนเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ โอ้ทันปะน่ะโอ้โหเอ้ยดูดิมารผจญหรือเปล่า
บาสเตียนชไว
คือแบบตามเกะกะ โอเคแพ้ชนะไม่สนครับผม เอ็ดดี้ต้องได้ยิง ตัวนี้โชว์เสี่ยวละ ได้เลย ปั่น <laughs> เด็กๆไปอย่ามาโชว์เสี่ยวแถวนี้ครับผม
สวยงามอีกครั้งของผู้สาประตู
แถวนี้ไม่มีคนจีนนะเว้ยไปโอ้โหวิ่งแทงวิ่งแซง
น่าจะผ่านไปได้
วิ่งแทงวิ่งแซงวิ่งแทงวิ่งแซงโอ้โหคนเดียวแฮตทริก
นี้ก็เรียบร้อยครับ
โอ้โห โหดจริงๆ NKT ตัวนี้ครับผมไปหาซื้อมาเล่นกันได้ โอ้โหราคานี่คือย่อมเยาครับผมแสนล้าน แสนล้านเท่านั้น
เขาชนะได้อย่างโดดเด่นจริงๆครับเป็นทีมที่ดีกว่าอย่างชัดเจน
มา คนเดียว 3 เม็ดอะครับคิดดู
ตรงนี้ไม่น่าพลาด
ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ
แล้วครับ ดูแล้วเขาเกือบจะเสียหลักล้มไปแล้วนะครับแต่ประคองตัวไว้ได้ดี
โอ้โหแต่ว่าเอ็ดดี้อ่ะผมพูดตรง
ของบอลไว้ได้
ตัวนี้ผมให้โอกาสแล้วมันไม่คมมันก็ต้องโดนครับผม
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
บอกแล้วมันก็ต้องโดนแบบละงมละงม
ถือบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ
โอเคไปไหนละ เอ็ดเดียวอีกไหม เอ็ดเดียวอีกไหมครับ ไป ฝากบอล ไปครับผมเลี้ยงยิงเลยนักเลงไง นักเลงโอ้โหจุดโทษไหมโอ้ไม่มีด้วย กรรมการโกงหรือเปล่าครับผมคุณก็ลองสังเกตดูดีๆแต่ตัวนี้โชว์เสี่ยวจัด
ทักษะด้วยลูก เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
โอ้ยปัน
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
<laughs> เด็ก
โอ้โหลูกนี้เหลือเชื่อครับไม่เสียประตูครับ
ๆยิงแบบเดิมๆครับผมใครก็อ่านทางออก ไปครับเอ็ดดี้จ่ายบอลก็ดีนะครับผมพูดตรง ไม่ได้มีดีแค่เรื่องยิงนะครับ
เทอรี่องรี
ไม่ได้มีดีแค่เรื่องยิง ไม่ได้มีดีเดี๋ยวหาจังหวะก่อนไม่ใช่อะไร
แอชลีย์โค
เอ็ดดี้กูอยู่ไหน เอ็ดดี้ โอ้โหหาไม่เจอครับผม
เทอรี่องรี
เจอแล้วก็ต้องโอ้โหเท้าซ้ายเท้าซ้ายให้อภัยได้ ให้อภัย 50% ครับผม เพราะว่าเท้าข้างไม่ถนัดไง ซ้าย3นะครับปีนี้ ปีอื่นไม่แน่ใจนะครับ
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
เปิดไปก่อนครับผมโอ้โหเอ็ดดี้ เกือบมาโขกโดนครับผม ไป ไหนไหนไหนหาก่อนครับผม ต้องเล็งให้แม่น นี่ไง เล็งให้แม่นเล็งให้แม่นก็โหดโอ้โห
เซฟไว้ได้อีกแล้ว
ยัง มา ลูกที่4จะมาหรือเปล่าไม่รู้ครับผมแต่ว่าเล่นมันมาก
บอลกลับออกไปนะครับก็จะเป็นลูกตั้งครั้งครับ
<laughs> โอ้โหเล่นโคตรทะลุทะลวง ไป
องรี
ทะลุทลายอะ
ชาก้า
ไปครับ ไปครับ ไปครับโอ้โหจ่ายบอลไม่ดีว่ะถ้าจ่ายบอลดีนี่โดนไปละ
เลวันดอฟสกี้
ได้เลยมึง แล้วตัวนี้ครับผมโชว์เสี่ยว มาดูดิ
ลูกนี้เขาทำ
มันทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผมสับสนไปหมดครับผมดูมันเล่น
มิเชลบาลัก
โอเคเอ็ดดี้ไปยัง
ชาก้า
ชิ่งไปก่อนครับผมชิ่งไปก่อนโอ้โหทำไมไม่แซงช่องมานี่วะฮองลีเริ่มมั่วแล้วผมว่า
คาดว่าจะครบ2 นาทีครับ
ไป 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 ไปแล้วก็ไปโอ้โห อุตส่าห์หลอก2ขั้นครับผมแต่ว่ามันโดนหลอกไปขั้นเดียวโหมเป่าจบเวลาเลย นี่ครับผมเอ็ดดี้ NKETIAH คนเดียวเอาลูกบอลกลับบ้านครับผมแฮตทริก โหดเกินนะ เดี๋ยวมาดูครับผมประตูที่ยิงไป3ประตูรวดนะครับผม ไม่ได้ลูกง่ายๆนะครับดูลูกนี้โหหลุดมานี่ครับหักขวายิงยัดเสาแรก
และได้ลุ้นประตูครับ และลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
คมกริบลูกโลไดเว่นนะคือมันคมมากเลยนะ อันนี้ประตูที่2ครับผม นี่นะมาดูนะอันนี้นอกกรอบครับผมแบบเกือบเข้าในกรอบอะ
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
ซัดแบบ ยิงก็แรงอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่ามันถ้านอกกรอบกว่านี้มันจะยิงยากนิดนึง
สวยงามเลยครับ
อันนี้ลูกที่3ครับผมลูกความเร็ว ความเร็วนี่ครับผมยิงปั่นไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยต้องกดแบบปั่นเบาๆถ้ายิงปั่นเหมือนน้องเลียมันยิงไม่ได้นะครับแบบนั้น <laughs> คือจบเหมือนกัน โอเค ก็จบกันไปครับผมสำหรับ Eddie NKETIAH นะครับปี 22 NG บวก8นะครับผมก็อย่างที่บอกข้อดีข้อเสียไปนั่นแหละ ก็มาบอกอีกทีแล้วกันครับผมข้อดีก็คือ ความเร็ว speed ต้นจบสกอร์ ในกรอบเขตโทษนะครับ ต้องย้ำว่าในกรอบเขตโทษ และก็เท้าข้อดีอ่ะมันมีน้อยครับผมแต่ว่าข้อเสียเยอะกว่านะครับ ข้อเสียคือแบบว่าแบบมันบางเท้าซ้ายยิงยากครับผมยิงปั่นไม่ได้นอกกรอบคือ ยิงยากเช่นกันครับผมยิงนอกกรอบยิงปั่นอ่ะเพราะว่าดูค่ายิงโค้งมันแค่103นะครับผม แล้วมาเทียบกับอองลีนะ ค่ายิงโค้งนะครับผมดูดิเดี๋ยว เนี่ยผมอองลีแม่งเหนือกว่าตั้ง29ครับผมแล้วอองลีมันยิงดีด้วยไงยิงโกงยิงไกลอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันเพิ่มค่ายิงโค้งแล้วก็พลังการไม่ใช่พลังการยิงคือยิงไกลมาได้ค่ายิงไกลอ่ะ ก็ผมว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องตัวหนึ่งนะเพราะว่าโหม่งบอลอะไรมันก็ทำได้ ไม่แย่โหม่งบอลก็ค่อนข้างทำได้ดีอยู่นะครับผมแต่ไม่ได้ถึงกับขั้นดีมากแบบตัวเปิดโหม่งอะไรเงี้ยนะ แต่ก็พอใช้ได้ครับผมตัวนี้ก็ ใครอยากเล่นลองไปเล่นดูครับผมนักเตะอาร์เซนอล เอาไปเล่น full team อาร์เซนอลได้ผมเคยไปยืมตัวให้ลีดด้วยแป๊บหนึ่งครับผมให้เช่าไปแป๊บหนึ่ง ก็นักเตะอาร์เซนอลอังกฤษนะครับผมก็เอาไปลองเล่นได้ถ้าใครชอบนะผมมาชอบนะ NKT หมายถึงของจริงนะ ก็เลยซื้อมาในเกมไม่งั้นไม่ซื้อหรอก114ตัวละแสนล้านถ้าไม่ชอบก็คงไม่ซื้อครับผมแต่ก็ ประมาณนี้ละกันครับผมต่อ Eddie NKETIAH นี่เดี๋ยวไปยิงนอกกรอบให้ดูเนี่ยผมนอกกรอบมันยิงยาก นะครับผมแต่ว่าในกรอบนี่คือ the best อะ นี่ครับผมดูโหในกรอบนี่คือสุดครับผมยิงลูกโลเนี่ยโอ้โห โกงอ่ะบอกตรง โอเคครับผมประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าไปละ